อ่ะนะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารัก ทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ นะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น สองตัวบนเนาะอ่ะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบพระคุณครับ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ นะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น สองตัวบนนะครับอ่ะสูตรในการคิดคำนวณนะครับก็จะมีว่าหลัก ร้อยนะครับบวกกันสองครั้งหลักหน่วยบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบล่างบวกกันหนึ่งครั้งเท่ากับบวกศูนย์บวกสี่บวกสาม บวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งนะครับเนาะ อ่ะเรามาเริ่มเลยนะครับ สามบวกกันสองครั้งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามได้สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งได้สิบห้าบวกหนึ่งได้ สิบหกนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกสอง หก สี่ สองตัวล่างออกแปด หนึ่งนะครับหลักสิบหน่วยบนนะครับคือหกกับสี่นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับหก กับสี่ มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สองบวกกันสองครั้งเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสาม บวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ บวกหนึ่งเป็น ยี่สิบห้านะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกแปด หก ศูนย์ สองตัวล่างออกสาม หนึ่งนะครับหลักสิบหน่วย บนนะครับคือหกกับศูนย์ สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับหก กับศูนย์ มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ แปดบวกกันสองครั้งแปด สอง สิบหก สิบหกบวกศูนย์เป็นสิบหก สิบหกบวกสาม เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่เป็นยี่สิบสอง บวกสามเป็น ยี่สิบห้า บวกหนึ่งเป็นยี่สิบหก บวกหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับสามตัวบนนะครับ ออกแปด แปด สาม สองตัวล่างออก แปด สี่นะครับหลักสิบหน่วยบนนะครับคือแปด กับสามนะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูก่อนอาจารย์คิดคำนวณผิดหรือเปล่าแปดบวกกันสองครั้งสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่อ่ะสิบเก้าบวกสี่นะครับเป็น ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามบวกสามเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบแปดนะครับ อ่ะคิดผิดจริงๆเนาะ อ่ะนะครับเราก็จะได้แปดกับสามนะครับมาเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับท่านผู้ชม แปดบวกกันสองครั้งแปด สอง สิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเจ็ด บวกสี่ เป็นสามสิบเอ็ดบวกสาม สามสิบสี่บวกหนึ่งเป็นสามสิบห้า บวกหนึ่งเป็นสามสิบหกนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สามตัวบนออกหนึ่ง ห้า เจ็ด สองตัวล่างออกสอง แปดนะครับหลักสิบหน่วยบนคือห้ากับเจ็ดนะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับห้ากับเจ็ด มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เจ็ดบวกหนึ่งบวกกันสองครั้งได้สอง เจ็ดบวกสองเป็นสิบเอ้ยเจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสอง ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้า บวกสามได้สิบแปด บวกหนึ่งได้สิบเก้าบวกหนึ่งได้ยี่สิบนะครับเนาะ โอเคเราได้สถิติกันแล้วนะครับก็จะได้ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์แล้วก็เก้า ศูนย์นะครับ สถิตินะครับ ฮานอย เด่น สองตัวบน วันที่ ยี่สิบหก นะครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากนะครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารัก ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมเนาะคลิปการคลิปในวันนี้นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับเนาะอ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับคลิปการคลิปนวลเนาะ แนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ